ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน วัดปัญญาวันนี้รู้สึก ได้พบสิ่งพิเศษก็คือ สงบอะ ความสงบนี่เป็นเรื่องที่ เราอาจจะได้ยินภาษามานาน สงบนั่นแหละคือนิพพาน วันนี้วัดปัญญานิพพาน ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา วัดปัญญาก็เป็นฐานฝึกให้คนได้สติปัญญาไปนิพพาน มีพระมีเณรโอ้ประมาณราว สามร้อยเกือบสี่ร้อยรูปท่านจึงเต็มไปด้วย บรรยากาศของพุทธบริษัท บางคนก็ มีใจห่วงลูกบางคนก็มีใจห่วงหลาน เณรที่อยู่ก็พอเห็นญาติโยมก็รู้สึกตื่นเต้น ตกลงว่าตอนหนึ่งเดือนผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงฝึก เขาก็ได้พบสิ่งที่เราฝึกกันมาตามลำดับเนี่ย ผลการฝึกก็พบจริงๆว่า เณรเข้ามาบวชใหม่ๆเนี่ย มาลองตรวจถามดูก่อนวันจะลาสิกขา ว่าลูกเณรเนี่ยใครน้ำตาหนองหน้าบ้าง ใครได้เป็นนักร้องบ้าง เขาก็ยกประมาณราวรวมแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วทำไมมาถึงวันนี้เธอไม่ร้องอ่ะ หายจากการคิดถึงบ้านคิดถึงแล้วน้ำตาหนองหน้าเนี่ยกี่วันคนที่ เขาคิดถึงนะ เขาบอกประมาณราวสามวันสี่วัน ตรงนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าทุกเรื่องเนี่ยแก้ไขได้ภายในเจ็ดวัน ตกลงว่าในเจ็ดวันเนี่ยถ้าเรา ทุกข์เราก็อย่าทำลายเรา พัฒนาไปให้ได้เจ็ดวัน สิ่งนั้นก็จะคลาย เราผูกพันเรื่องอะไรเราลองหยุดสิ่งนั้นสักเจ็ดวันก็คลาย ก็ได้ฟังจากลูกเณรแล้วเข้าใจ ที่สามเณรที่บวชแล้วก็ได้ฝึกฝนด้วยนี่โยมดูไปทางขวามือของเรา นี่คือกองงานที่สำคัญมาก ลูกเณรเหล่านี้ โตมาถึงวันนี้ ได้เป็นหลัก ให้คนเนี่ย ได้อาศัยแล้ว เขาได้เป็นผู้นำแล้ว เขาได้ใช้ชีวิตอย่าง ผู้ที่ ไม่ ได้ละเลย ในบทบาทของตน โดยเฉพาะเณรทั้งหมดเนี่ยเรียนหนังสือ แล้วเขาก็มีคติ ประจำใจ ว่าต้องฝึกตน ให้พึ่งตนเองให้ได้เพื่อให้คนอื่นได้พึ่ง เห็นชัดเลย หนึ่งเดือนเณรทั้งหมดเขาก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ สอนน้องเตือนน้องนำน้องไปฉันอาหารไปฉันน้ำปานะ ปกติเมื่อก่อนก็คือต้อง คนอื่นคอยเตือนน่ะ พระอาจารย์คอยเตือนเณร ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ กลับเขาเอาคำที่พระอาจารย์เตือนเนี่ยไปเตือนน้องๆ ภาพเหล่านี้เป็นความงามมาก หนึ่งเดือนได้เห็นเลยว่าพี่น้อง ชาวพุทธเราได้พึ่งวัดฮะ ได้เอาลูกมาบวช ได้ให้ลูกได้ฝึกฝน และเชื่อไหมว่าหลังจากนี้ลูกของเขาเด็กเนี่ยแต่ว่าใจเขาโตขึ้น อาจารย์มหามานพรูปหนึ่ง ที่ลงไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกับสามเณรมาก พาเดินธุดงค์บ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหโยมสนุก เขาไม่เคยเดินทางไกลลูกเสือก็ยังไม่ถึงหรอก ลูกเสืออย่างดีก็แค่สามกิโลสี่กิโลนี่ไปกลับตั้ง ยี่สิบกว่ากิโล เขาก็เดินได้ ก่อนบวชนี่เณรทั้งหมด ผิวพรรณเป็นฮะ เด็กเมือง ดำหรือว่าขาว โอ้โหมาอยู่ที่วัดปัญญาเดือนเดียวฉันทำสำเร็จเลย ดำหมดทั้ง ผิวพร้อมเลยที่จะกลับบ้านแบบแม่สงสัย ทำให้เขามีกำลัง กายก็สมบูรณ์กำลังใจก็ดี การพัฒนาการ วันนี้จึงอยากจะมาเหมือนกับมาสรุป อาจจะชวนลูกเณรสำนักใดสำนักหนึ่งเตรียมมาดู วันนี้ใครอยู่สำนักสารีบุตรสำนัก พระนาคสงฆ์เกษตรโอ้โหมีเขาแต่ละสำนักนะเน้นเตรียมมาดูนะ พอหลวงพ่อเรียกปั๊บต้องลุกขึ้นทั้งหมดเลยในสำนักใดสำนักหนึ่ง ทั้งสี่สำนัก ก็เพื่อที่จะมาสรุปขอบคุณโยมผู้ที่มาร่วมตลอดและโยมที่มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ควรที่จะได้ อิ่มใจในเนกขัมมะบารมีด้วย จึงได้นิมนต์อาจารย์ มาร่วมสนทนา เพราะอาจารย์มหามานพนี่ร่วมงานกับมามาตั้งแต่ นุ่มๆมาโยมมานพแปลว่าหนุ่ม แต่ว่าตอนนี้ ชื่อมานพมาแต่ว่าไม่ต้องบอกก็ได้ แต่ยังร่องรอยของคำว่า หลายคนว่าอาจารย์บวชได้ยังไงฮะ ก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านว่าทำไมท่านบวชได้ไงอกหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาแหละวันนี้เราคิดว่า มาสรุปงานเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะเชิญลูกเณรแต่ละสำนักให้มาเล่าให้ฟัง ส่วนหนึ่งก็น่าเสียดายว่าถ้าสมมติพ่อแม่ ของเณรวันนี้มานั่งฟังเนี่ยจะรู้อะไรที่น่ารู้ นะ เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวช่วยประสานงานหลวงพ่อหน่อยลูกนะ ลูกเณรพอฟังปั๊บลุกขึ้นปุ๊บทันทีเลย เดินเป็นแถวมาเหมือนกับที่จัดลูกเณร ว่าเขาเดินยังไง ครับตอนนี้ไปขอนิมนต์อาจารย์มหามานพครับช่วยสรุปช่วย ดูช่วยหามุมมองต่างๆให้โยมทั้งหลายได้รับฟังในโอกาสนี้ครับ
ขอขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้โอกาส ได้มาพูดได้แสดงความรู้สึก และก็ธรรมสวัสดีญาติโยมทุกท่าน อาตมาพระเจ้าคุณอาจารย์นี้ ถ้า เอาตั้งแต่รู้จักมักคุ้น เอารู้จักเฉยๆยังไม่มักคุ้น ก็คงปีสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็หลังจากนั้นมาด้วย ท่านที่เป็นพระ ที่มีใบหน้าที่ยิ้ม ควรแก่การเข้าใกล้ แต่เราจะได้ซึมซับเอาสิ่งที่ดีที่งามของท่านบ้าง ทุกครั้งที่ท่านไปทำกิจกรรมโดยการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย อาตมาก็เป็นรูปหนึ่งที่มีส่วนเข้าไป ร่วมกิจกรรมตรงนั้นด้วย แต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มใช่ไหมพระอาจารย์ คนหนุ่มบางทีความคิดก็ ร้อนใช่ไหมใจร้อน ทำอะไรแล้วมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ท่านท่านพระอาจารย์ก็จะค่อยๆให้สตินะให้สติทั้งทั้งที่เราก็ฝึกสติอยู่แล้วเนี่ย คืออาตมาจะจริงจัง ในเรื่องของการทำงาน จึงมี การถกเถียงเรื่องว่าการที่จะรับใครเข้ามา บวชหรือรับใครเข้ามาอบรมเนี่ยมันต้อง คัด ถ้าคัดแล้วมันยังเห็นว่า ไม่สวย มันยังมีที่นั่นก็ให้ ให้ร่อน คือร่อนแล้วมันจะได้ดีขึ้นอีกใช่ไหม บางทีร่อนแล้วมันก็ยังไม่ ไม่ได้อย่างใจก็อยากให้กรองคือเอาแต่น้ำเลยล่ะ เอาแต่น้ำให้มันใสว่าฝึกยังไงให้ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านพระอาจารย์ทีอาตมาเวลาที่ ไปใช้อารมณ์กับผู้ที่รับการฝึกเนี่ยท่านก็จะให้สติแล้วก็เตือน เหมือนก็จะพูดว่าถ้าเขาเป็นอย่างเรา เขาก็ไม่ต้องมาเป็นลูกศิษย์เราอะไรทำนองนั้นนะอันนี้ด่าหรือไม่ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเหมือนก็อย่างนั้นคือถ้าเขาเป็นอย่างเราเขาก็ไม่ต้องมาฝึกไม่ต้องมาให้เรานั่นนะ ตอนหลังอาตมาก็ไปใช้กับผู้ที่เป็นเจ้านายชอบชอบดูลูกน้อง ถ้าเขาเก่งเหมือนคุณเขาดีเหมือนคุณเขาก็ไม่ต้องเป็นลูกน้องคุณเขาก็เป็น ไปไปไปทำงานที่อื่นแล้วก็มีฐานะตำแหน่งหน้าที่เหมือนกับคุณ ก็เลยปราบได้อยู่นะแต่ตรงนี้คำพูดนี้ก็ดีอาตมาก็ใช้มา แต่มันก็อดไม่ได้แม้แต่ตอนนี้ ตอนที่ที่ที่ยังทำงานกันอยู่ที่เนี่ย ก็มีความรู้สึกหงุดหงิดกับการรับ ลูกหลานของท่านเข้ามาบวชแล้วพอนั่นแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราจะฝึกอ่ะ มันไม่พร้อมที่จะให้เราฝึกแต่เขาต้องมา จัดอะไรกันหลายเรื่อง มาครั้งนี้ก็เหมือนกันที่หลังจากที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องการบวชสามเณรมาเกือบสิบกว่าปี ก็ก็รู้จักท่านมาเกือบสามสิบปีละ ก็ยังเห็นว่า มันน่าจะคัดอีกผมนั่งคิดนะครับพระอาจารย์ว่าเอ๊ะเราแบ่งไปแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้ไหมอ่ะ ไอ้กลุ่มที่เขามีความเข้มแข็งอดทนและพร้อมที่จะรับการฝึกเนี่ยเอาไว้อีกพวกหนึ่งและที่ ยังอ่อนแอแล้วก็ยังต้องฝึกเฉพาะไม่ต้องเรื่องอะไรฝึกเอาแค่ระเบียบวินัยเรื่องอื่นไม่ต้องฝึกเนี่ยเอาไว้อีกพวกหนึ่ง ก็คิดอย่างนั้นนะครับคิดอยู่แต่ยังไม่ได้ปรึกษา ทีนี้พอ พอไปดู ไปดูโทรทัศน์ที่เขาบวชไม่มากครับแค่สิบสองรูปเนี่ย แล้วพระพี่เลี้ยงสี่รูปสามเณรสิบสองรูป แต่ที่จริงแล้วพี่เลี้ยงก็ลูกศิษย์เราทั้งนั้นนะครับที่ไปทำเนี่ย เอ๊ะที่จริงแล้ว ของเรานิ่งกว่านะ สิบสองรูปเนี่ยที่เขาฝึกกัน แต่ของเราสองร้อยกว่าของเรานิ่งกว่า ไม่ว่าเราก็เลยว่า เออเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ให้เด็กให้ให้เด็กเข้ามาบวชเยอะๆก็ไม่เป็นไรที่ได้ก็คือได้ที่ไม่ได้ก็ยังก็ยังดีใช่ไหมยังได้บวชแล้วก็อย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ก็มีความชื่นอกชื่นใจ ก็เออลูกได้เข้ามาบวชอย่างน้อยก็นอนตาหลับไปหนึ่งเดือนน่ะ ที่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลลูก ก็ก็คลายครับในความรู้สึกตรงนั้นแต่ก็ยังมีว่า เราน่าจะต้องฝึกให้เขาได้ ได้ได้มาตรฐานกว่านี้ก็คือหมายว่าหลังจากที่เขาสึกไปแล้วเนี่ย มันมันไม่ดีกลับมันไม่ดีกลับเพราะตอนนี้เราเรากำลังลมลมแล้วก็ดัดให้ให้เขาอยู่ในรูปในรอย ก็คิดว่าบางบาง รายเป็นจำนวนมากทีเดียวว่าเขาดัดอยู่ตัวแล้วคงจะไม่ดีดกลับเมื่อเมื่อไม่ได้อยู่ในเบ้าหรือว่าใน การบังคับ ในการที่ดูแลเนี่ยคิดว่าได้ถึงขนาดนั้นก็ก็ก็พอใจ พอใจที่ แล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองด้วยที่ ปลดล็อกกดล็อกไอ้ความ มาตรฐานของตัวเองลงเนี่ย เพราะว่าที่จริงตัวเองเคยเป็นเณรมาก่อนนะแต่เราเป็นเณรเราก็โซนนะเป็นเณรโซนนะแต่ไม่ดื้อแล้วน่ารัก
ครับครับ
ทีนี้พระอาจารย์ผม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 ตรงนิดนิดผมอยากให้พระอาจารย์ได้ได้วิเคราะห์นะครับ
เดี๋ยว อ๋อ
คือมันมีศิษย์อาจารย์
ครับผม
ลูกศิษย์ไปหาอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ครับ ผมเนี่ยมีค่าราคาเท่าไหร่ พระอาจารย์ท่านพูด ไม่พูดอะไรบอกลูกเณร ไปหาหินก้อนหนึ่ง แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ตลาด เอาไปขาย ถ้าคนมาถามซื้อไม่ต้องพูดให้ชูมือ สองนิ้ว คนบอกยี่สิบบาทใช่ไหม เราบอกไม่ใช่ไม่ไม่ต้องพูดอะไรไม่ขายคือไม่ขายอย่างเดียวเขาบอกสองร้อยใช่ไหม ก็ไม่พูดแล้วก็ไม่ขายก็กลับมาบอกอาจารย์ วันหลังอาจารย์ให้เอาไปไว้ที่ ห้างห้างที่มีแอร์มีอะไรเนี่ยนะหินก้อนเดียวนะก้อนเดิมเนี่ยแต่รักษาความเป็นหินอยู่นะไม่เป็นดิน ก็ไปวางไว้มีคนมาขอซื้อ ให้ให้บอกขายเท่าไหร่ลูกเออเณรบอกชูมาสองนิ้วสองพันใช่ไหม ไม่พูดสั่นหัว สองหมื่นใช่ไหม ไม่พูดซื้อไม่ขายนั่นแหละมึงเท่าไหร่ให้เท่าไหร่กูก็ไม่ขายพอเชื่ออาจารย์เนี่ยก็กลับมาอาจารย์บอกวันนี้เธอเอาไปวางที่พิพิธภัณฑ์นี่ผมเล่าข้ามนะเพราะไม่มาเข้าเวลาถ้าละเอียดนี่ผมจะเล่าสองชั่วโมง เอา
สงสารโยมที่นั่งแก
เอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ ก็มีคนมาขอซื้อ เท่าไหร่ชูบอกสองแสนใช่ไหม หมายความว่าไง ฮะ ไม่ขายไม่พูด สองล้านใช่ไหม ผลที่สุดคนก็คงขี้เกียจต่อเนาะก็ก็ไปแล้วก็ลูกเณรก็เอากลับมาให้อาจารย์ อาจารย์ไม่พูดอะไรเลย คราวนี้ถ้าเกิดว่า ลูกเณรของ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 เราเนี่ยคือกับที่อาจารย์ได้ฝึกอบรมมาเนี่ยรุ่นก่อนนี้ก็คงจะยี่สิบยี่สิบบาทนะนะราคาแต่พอเขาได้ไปอยู่ในสถานที่ก็คือไปเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย ราคาก็เพิ่มมันเป็นใช่ไหมครับในด้วยความในสายตาของญาติโยมก็รู้ว่าโอ้โห ลูกเณรตัวน้อยๆแต่สามารถไปดู น้องเณรตัวเล็กๆเป็นร้อยเป็นสิบเป็นร้อยได้เนี่ย แสดงว่า ศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อลูกเณรเนี่ยก็มากขึ้นมันเป็น เพียงแค่แค่เป็นรักษาความเป็นหินอยู่เท่านั้นนะครับไม่เป็นดินหรือไม่เป็น ไม่เป็นทองแต่เป็นหินอย่างเดียวเลยครับยัง ราคามันเพิ่มขึ้นมันมันมันเป็นเพราะอะไรผมอยากฟังเฉลยครับ ดูนะ
อันแรก พบความจริงอยู่อันหนึ่งก็คือ คำว่าไม่อิ่มในความดีของผู้อื่น พระเจ้าตรัสไว้มีสามกลุ่ม โยมนี่มีลูกดีแล้ว แต่ไม่เคยอิ่มนะ ยังเตือนนั่นยังแต่งนี่ยังเติมตรงโน้น พ่อแม่ไม่เคยอิ่มในความดีของลูก สองครูบาอาจารย์ไม่เคยอิ่มในความดีของศิษย์ สาม พระอริยบุคคลหรือพระพุทธเจ้าไม่เคยอิ่ม ในความมีศาสนิก โอ้โหยิ่งเพิ่มเท่าไหร่ก็ยินดี ไม่เหมือนเราเดี๋ยวนี้ มีลูกสองคนอิ่มแล้วกูพอแล้ว พระเจ้ามีเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นหลายล้านก็ไม่เคยอิ่ม แต่มานพท่านเป็นพระที่ ชอบนำเอาสิ่ง ที่เห็นว่าคนพัฒนาได้เนี่ยไปเติม แต่บางครั้งเวลาเติมแล้วคนที่รับเติมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับขวัญร้ายอะ พ่อแม่บางคนเหมือนกันปรารถนาดีของพ่อแม่แหละแต่ลูก ตกใจนะ แม่รักเมื่อไหร่รู้สึกฝันร้ายทุกทีเลย ก็ปรับเราช่วยกันตกแต่งถึงมาเรื่องสองเรื่อง ยกสองนิ้วเท่านี้ยกเท่านี้ ไม่เคยทิ้งความเป็นหิน เราเหมือนกันในชีวิตเนี่ย ไม่ทิ้งความเป็นคน ไม่ทิ้งความเป็นสามเณร ความเชื่อถือการไว้วางใจของคน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะโยม นี่เณรเหล่านี้ถ้าเขาเป็นผู้ที่รักษาความเป็นเณรไว้ได้ก็ขึ้นเป็นพระ บางรูปนี่ ถ้าเรียนอย่างต่อเนื่องจริงๆเขาได้เป็นถึงขนาดในหลวงรู้จักเขาอะ ยกเขาขึ้นเลยเณรก็อย่างเหลือสองนิ้วนี่แหละ แต่ว่าสองนิ้วของเณรกลายเป็นว่าในหลวงรับเป็นนาคหลวง เอาอยู่ต่อไปเณรเหล่านี้ไม่แน่นะ เป็นเจ้าวาดเก่งกว่าเราอีกอ่ะ ไม่ใช่เขาทำบุญทีละสองพันแล้ว ฉันได้พบนะอยู่วัดเนี่ย พบครั้งแรกตอนที่หลวงพ่อปัญญา นั่งรับเงินอยู่ที่กุฏิ โยมคนหนึ่งแต่งตัว ก็นุ่งผ้าถุง ใส่เสื้อ สีมาเริ่มจางเยอะแล้วแหละ ลงจาก รถสามล้อแล้วถามฉันว่าหลวงพ่อปัญญาอยู่กุฏไหน คือหลวงพ่อเมื่อก่อนก็ดูง่ายเนี่ยเพราะท่านเป็นกุฏิที่เป็นกระจก ที่นิโยมมา มาก็พาไป ไปถึงแกก็นั่ง แบบคนโบราณอ่ะแล้วก็กราบมือลงไป เขาก็ไม่ได้ลงหรอก แต่ก็ถือว่ากราบ โยม มีธุระอะไรคือหลวงพ่อจะถาม รู้ข่าวว่าท่านเนี่ยไปสร้างวัดที่ แถบคลองรังสิตทุ่งรังสิต เมื่อได้ฟังข่าวแล้วชื่นใจ ฉันเนี่ย มีกินมีใช้ลูกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้ทั้งเจ็ดคนนี่เขาโตหมดแล้ว พอหลวงพ่อไปสร้างวัดที่ ทุ่งรังสิตนี่อยากจะเอาเงินมาร่วมบุญกับหลวงพ่อ เออดีโยมเท่าไรอ่ะ หลวงพ่อจะเขียนใบอนุโมทนา แกเหน็บไว้ตรงนี้โยม ใส่ถุงพลาสติกแล้วเหน็บไว้ แล้วแกก็ดึงเรื่อยเออได้มานิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย กว่าจะดึงออกมานิดหน่อยของแก เฮ้ยท่านเอ้ยได้มานิดหนึ่ง ดึงหลุดออกมาฟ้อนหนึ่งนะ ว่ามันโตได้ล้านเจ็ดแสน หลวงพ่อโยม อย่าทำอย่างนี้ ฉันไม่ได้เสียดายโยมหรอกเสียดายเงินมันจะหาย มาแล้วรถชนขึ้นมาใครรับผิดชอบ ตกลงว่าค่าของหลวงพ่อนี่เพิ่มขึ้นนะ หลวงพ่อสร้างโรงพยาบาล หมอมาบอกว่าช่วยสร้างโรงพยาบาลหน่อยหลวงพ่อ เท่าไรอะแต่หมอฉลาด พาหลวงพ่อไปเดินที่โรงพยาบาลก่อนกรมชลอะ เตียงเสริมแน่นไปหมดเลย หลวงพ่อนอนยังไงเนี่ยเป็นยังไงทำไมมันนอนกันแน่นอย่างเงี้ยเนี่ยหลวงพ่อครับ คนป่วยไม่มีที่จะนอนหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะ หลวงพ่อจะเดินไม่ตอบก่อนนะ หมอเก่งตื้อมาจนถึงวัดนะ เท่าไหร่ ก็จะสร้างสักสองชั้น หกสิบล้านหลวงพ่อตบหัวของฉันมีล้านเดียว หลวงพ่อได้สนุกมาก เออเดี๋ยวจะบอกโยมดู เดือนเดียวโยม ร้อยกว่าล้าน โอ้โหโรงพยาบาลกรมชล โตวันโตคืนเลยฮะจากสองชั้นกลายเป็นหกชั้น สามสิบเตียงกลายเป็นสองร้อยเตียง หลวงพ่อบอกไหนว่าหกสิบอ่ะหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อได้ช่วยนี่จะช่วยคนได้หลายปี ขอขอขยายเป็นสองร้อยเตียงนะหลวงพ่อนะ พวกนั้นเห็นว่าเงินมันมาแล้ว ปีเดียวอ่ะ สามสี่ร้อยล้าน สร้างโรงพยาบาลเสร็จซื้อเครื่องสำหรับที่จะตรวจดูแลรักษาโรงพยาบาลกรมชลกลายเป็นเครื่องมืออย่างนี้เลย เท่านั้นไม่พอหลวงพ่อตั้ง มูลนิธิ ให้หมอไปเรียนต่อให้พยาบาลเรียนต่อ ฉันอยากจะไปสมัครเป็นหมอที่นั่นเขาไม่รับที่จริงฉันจะได้ไปเรียนบ้าง
อันนี้
ชาตินี้
หลวงพ่อไม่ขายความเป็นพระ
ครับไม่ขายครับไม่มี
ถ้าขายความเป็นพระตั้งแต่บวชพรรษาแรกก็
ก็จบ
ไม่กี่พัน
กี่พัน
ตอนเป็น
ไม่กี่พันเลยผมว่าไม่ใช่ไม่กี่พันเขาไม่ซื้อด้วยและท่านต้องไปซื้อคนอื่นด้วยหลายพัน
แล้วท่านอาจารย์ตอนนี้ท่านโยมซื้อนี่จะขายไหมเนี่ย ซื้อถึงสองล้าน
ผมว่า คนคิดหนักนะ เออทั้งแก่ด้วยและมะเร็งด้วยนะคุณลองดู
แต่ผมไม่ได้คุยนะแต่พูดให้ฟังเฉยๆ
ครับผม
เมื่อสักสิบปีที่แล้ว
ครับ
กว่านั้นก็ได้ครับสิบปี เมื่อสักสิบห้าปีก็แล้วกัน
ครับผม
ผมก็ดูดีกว่านี้ใช่ไหมครับ
ได้คุณ ตอนนี้ก็ถ้าอย่าร่วงนี่ก็ยังดีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ก็ยังดีนะผมว่านะ
ก็ โยมก็มาบอกว่าโยมเนี่ย ที่ฝากในธนาคารเนี่ยมีอยู่สิบล้าน แล้วก็ดูแลมรดกของครอบครัวอีก แล้วก็รายได้ก็ เกือบแสนเดือนละ
ผมว่า